สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวนะครับแนะนำวิธีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ผ่านเราเตอร์ WiFi นะครับแล้วก็ พี่น้องทุกท่านนะครับอาจจะประสบปัญหานะครับเรื่องของการเล่นเกมในมือถือเนาะ แล้วเน็ตไม่เสถียร หรือไม่ก็อาจจะเราอาจจะแชร์ hotspot Wi-Fi แล้วก็ข้อเสียของการแชร์ hotspot WiFi ในมือถือก็คือทำให้แบตมันหมดเร็วนะครับอันนั้นอรรถรสในการเล่นเกม มันก็จะหายไปแล้วก็มันทำให้การเล่นเกมอายุการเล่นเกมในมือถือเนาะมันก็จะสั้นลงอะไรอย่างเงี้ย วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับที่เราจะมีตัวเลือกนะครับในการ ในการ เล่นอินเทอร์เน็ตเนาะที่เป็นตัวเลือกที่ดีก็คือว่าเราจะใช้เราเตอร์ในการต่อ อินเทอร์เน็ตนะครับ เราเตอร์ตัวนี้เป็นเราเตอร์เก่าละแล้วก็ เป็นเราเตอร์ที่มันมันมันไม่ได้รองรับซิม สี่จี เนาะนะครับแต่ว่ามันมีไอ้ตัวนี้มันจะมีพอร์ต ยู เอส บี นะครับสำหรับต่อไอ้พวกเราอ่าเขาเรียกว่า Air Card สี่จี นะครับตรงนี้เห็นไหม อ่าอันนั้นไอ้ตัวนี้ข้อดีก็คือว่าไอ้ตัวนี้มันขยายสัญญาณได้ไกลนะครับ แล้วก็เป็นยี่ห้อ ที พี-Link ขยายได้ไกลแล้วก็แน่นอนว่าแผงวงจรข้างในเนี่ย มันออกแบบมาให้ทนทานกับกระแสไฟเนาะ แล้วก็อยู่ได้นานอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็จะมี พอร์ต ยู เอส บี นะครับอยู่ข้างๆนะครับแล้วก็นี่เป็นพอร์ต พอร์ตใส่ สายสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ้านนี่แหละ แต่นี่ก็สามารถต่ออินเทอร์เน็ตมือถือได้นะครับแต่จำเป็นมากๆเลยพี่น้องก็คือที่จะต้อง ใช้ สัญญาณ สี่จี ก็คือเขาเรียกว่า Air Card นี่แหละครับเราต้องมีตัวนี้นะครับ ในการเป็นตัวเชื่อม รับสัญญาณมาจาก มือถือนะครับก็คือสัญญาณ สี่จี นี่แหละ ผมมีตัวนี้นะครับ Air Card นะครับ Air Card ธรรมดาทั่วไปเนี่ย มันจะรับ รับสัญญาณ สามจี นะครับครับเพราะว่าแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยนิยมละที่ที่จะ ใช้ Air Card ในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ Air Card ส่วนใหญ่ก็ เป็นยังไงครับสามารถที่จะกระจาย Wi-Fi ได้ในตัวเนาะ อ่าเป็นเป็นเราเตอร์เคลื่อนที่เนาะ อ่าเดี๋ยวนี้ก็ เป็นที่นิยมนะครับแล้วก็แต่ว่าข้อเสียของไอ้พวก อ่าไอ้พวก พวก Air Card ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ในตัวก็คือว่ามันอายุมันจะการใช้งานมันจะสั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราเรา ใช้เปลี่ยนมาใช้ Air Card ที่ไม่ได้ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็ตัวนี้นะครับ รับสัญญาณ สี่จี ได้อย่างเดียวไม่สามารถปล่อย สัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือว่า Wi-Fi ไปในตัวได้นะครับที่ผมเลือกที่จะซื้อตัวนี้มาเพื่อที่จะเอามาใช้กับเราเตอร์ตัวนี้โดยเฉพาะเลย นะครับเพราะว่า ตัวนี้ก็มีหน้าที่แค่รับสัญญาณอย่างเดียวไม่มีหน้าที่อื่นนอกจากปล่อย หน้าที่ปล่อยก็คือ ให้เป็นหน้าที่ของเราเตอร์ตัวนี้ มันจะทำให้อะไรอายุการใช้งานมันจะยาวนานขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับผมซื้อตัวนี้มาตัวนี้ มันคือ True สี่จี นะครับ Smart Air Card นี่แหละผมซื้อในอินเทอร์เน็ตใน Shopee เนาะมันขายอยู่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับช่วงลดราคาโปรโมชั่นพอดีนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู อ่าเนี่ยตัวเนี้ยผมไปซื้อมานะครับ อ่าตัวนี้ก็ เก่าแล้วนะครับก็ความเร็วของ สี่จี นะครับเต็มที่ก็อยู่ที่หนึ่งร้อย อ่าเมกะบิตเนาะอ่าหรือว่าเมกะไบต์อะไรก็ว่าไปเนาะ อ่าแต่ว่าตัวนี้ก็คือน่าจะ มันน่าจะมาขายขายมาหลายปีละ อะไรอย่างเงี้ยผมก็ซื้อมา ก็ในราคาที่ไม่แพงประมาณ ในใน Shopee หรือว่า Lazada เนี่ยราคาจะอยู่ประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้า แต่ว่ามันรวมค่าส่งก็น่าจะสามร้อยกว่าบาทบวกกันละ นั้นตัวนี้นะครับก็ พี่น้องก็ลองไปสมัครอินเทอร์เน็ตก่อนใช่ไหม ตัวนี้ใช้ได้แค่ซิม True เท่านั้นนะไม่สามารถใช้เครือข่ายอื่นได้นะครับ นั้นไปสมัครอินเทอร์เน็ตก่อนแล้วก็เอามาใส่ ในในสล็อต ตรงนี้ครับสล็อตซิมอันนี้ผมสมัครเรียบร้อยแล้วเป็นซิม True เนาะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยผมผมเป็นเน็ตไม่อั้นเนาะ นะครับเน็ตไม่อั้น โอเคเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเนาะ อ่าแล้วก็อยากจะ อ่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยพูดให้ฟังหน่อยของข้อดีของการต่ออินเทอร์เน็ต อ่าแล้วก็กระจายสัญญาณแบบนี้นะครับก็คือแน่นอนว่าอรรถรสในการเล่นเกมก็จะไม่สะดุดนะครับ แล้วก็เราสามารถเล่นกันได้หลายเครื่องนะครับ แล้วก็ยังไงก็ข้อข้อข้อดีก็คือว่าตัวนี้ นะครับก็คือว่ามันจะ เขาออกแบบมาเพื่อให้เป็น home Wi-Fi เนาะ ที่จะอยู่ในบ้านให้ตัวนี้มันต้องทนทาน ใช้งานได้ได้เป็นเป็นอ่าสิบสิบปีอยู่แน่นอนอยู่แล้วล่ะครับ อ่าเพราะว่าพวกนี้ถูกออกแบบเป็นให้ให้เป็นอ่า เป็น home นะครับไว wireless home เนาะ แต่ตัวนี้มันก็ข้อดีก็คือว่าเราเสียบปลั๊กเล่นทั้งวันก็ไม่เป็นอะไรแบตไม่มีทางหมดส่วน ถ้าเราใช้อินเทอร์เน็ตในมือถือใช่ไหม ก็คือข้อเสียก็คือว่าแบตมันจะหมดเร็วก็ต้องเสียบที่ชาร์จอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย อ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็ถ้าใช้ hotspot มือถือไปนานๆใช่ไหมหรือว่าใช้อินเทอร์เน็ตนี้ไปนานๆมันก็ข้อเสียก็คือจะทำให้มือถือเสียไวอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับเพราะนั้น <coughs> ตอนนี้ข้อดีของนี้คือว่า มันจะอยู่กับเราได้นาน แล้วก็สามารถแชร์ WiFi ให้หลายๆเครื่องนะใครมาบ้านมาเที่ยวบ้านมาเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเน็ตก็จะไม่สะดุดนะครับ ตอนนี้ผมใส่ ซิม เน็ตไม่อั้นของ True ไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะครับต่ออินเทอร์เน็ตกันนะครับวิธีต่อกันไม่ยากนะครับ เราก็ใช้พอร์ต ยู เอส บี ตรงนี้เสียบเข้าไปเลย อ่าโอเค หลังจากนั้นนะครับก็จะมีสวิตช์อยู่ข้างหลัง กดเลยครับ อ่าแล้วมันก็จะมีสัญญาณ ไฟขึ้นอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหมสัญญาณไฟขึ้น เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะ เขาเรียกว่าจะมี สัญญาณ นะครับของ ยู เอส บี นะครับมันจะขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่พี่น้อง สัญญาณ ยู เอส บี มันจะขึ้นมาเนาะ มันก็จะอาจจะมากระพริบตรงนี้ด้วยให้ให้เห็นด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่พี่น้อง โอเคครับพี่น้องก็ นี่เลยเห็นไหมก็เมื่อเราใส่ ไอตัว สี่ จี Air Card ตรงเนี้ย ก็เครื่องนะครับมันก็จะทำการค้นหา ค้นหาสัญญาณเนาะ ผ่าน ยู เอส บี นี่แหละตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้เห็นไหมมันกระพริบก็แสดงว่าถ้าเราสมัครอินเทอร์เน็ตอะไรเรียบร้อยอย่างเงี้ยตรงนี้มันก็จะทำงานให้เราเห็น หลังจากนั้นนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็คือตรงนี้เห็นไหมลูกโลกแล้วก็มีวงแหวนตรงเนี้ยใช่ไหมมันก็จะปรากฏขึ้นมาหลังจากนั้นหน้าที่ของไอ้ตัวนี้ก็คือปล่อยสัญญาณ <coughs> อินเทอร์เน็ตนะครับก็จะมีรูป WiFi ตรงนี้ ขึ้นมาปล่อย hotspot ออกมานะครับก็ <coughs> เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากเราเตอร์นี้ที่เรา ที่เราต่อเนี่ยมันมันจะแรงไหมอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับถ้ามันทำงานแล้วไอ้ตรงนี้มันจะกระพริบนะพี่น้อง อ่ามันมันทำงานละมีอินเทอร์เน็ตแล้วล่ะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูเนาะว่าเล่นเล่น สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากมือถือนี่แหละเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูเนาะ ว่าความแรงของสัญญาณมันจะเป็นยังไงเนาะ เกมแรกนะครับเป็นเกม อาร์ โอ วี อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วนะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตเมื่อมาเล่นอยู่ในนี้ เราเราเราเล่นโดยโดยไม่ผ่านซิม การ เชื่อมต่อซิมในมือถือเนาะโดยไม่ผ่านตรงเนี้ย นะครับมันจะเป็นยังไงมันจะดีไหมมันจะเสถียรไหมเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเนาะสัก แป๊บหนึ่งนะ อ่าเล่นให้สักไปดูสักแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้เกม อาร์ โอ วี เนาะเล่นสาม สาม วี สาม เนาะ <coughs> อ่า สาม วี สาม นะครับ <coughs> ก็เดี๋ยว ก็จะเห็นได้ว่าเน็ตนิ่งเลยนะครับก็ ก็ใช้ได้นะครับเล่นเล่นเล่นได้สบายๆนะครับสำหรับ สำหรับการปล่อย สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ โอเคเราจะมาเล่น สามวี สาม นะครับไม่แห่เล่นให้ดูตรงนี้เลย นะครับป้ายเดี๋ยวเดี๋ยว เราเล่นตัวไวโอเลตเนาะ เล่นเล่นให้ดูสัก สักเกมหนึ่งเพื่อเป็นการการันตีเนาะนี่ครับยิงปั๊บปั๊บเลยนี่ไง เดี๋ยวช่วยช่วยเพื่อนๆเขาหน่อย นี่นะครับปุ๊บนี่นะครับปุ๊บนี่นะครับ นี่จะเฮ้ยโอ้โห นี่โอ้โห เละเทะนะครับ เฮ้ยจะ นี่นะครับ นี่ โอเคครับ เป็นยังไงเป็นยังไงอันนี้ปั๊บฮึบฮึบเฮอ นี่นะครับ เล่นให้ดูใช้ได้เลยนะเออสัญญาณดีมากเลยนะ นี่ผมก็เล่นเพื่อทดสอบนะครับ อ่าโอเค นี่ยังไง ดันป้อมเลยดันปันป้อมดันดันป้อมนี่เนี่ยปั๊บนี่โอ้โหโดนป้อมตีเนาะ ปึ๊บ อือนั่นแหละครับ ก็ดีอยู่นะดีอยู่ <laughs> โอเคครับเราก็จะมาทดสอบอีกเกมหนึ่งเนาะอันนี้เป็นเกม โปเกมอนเอ่ออะไรนะยูไนท์เนาะผมจะเราทดสอบเกมนี้กันนะครับผมจะเลือกตัวอะไรดีล่ะปิกาจูแล้วกันนะ อ่าจะมาทดสอบเกมนี้นะครับว่า เล่นได้ดีไหมกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตอ่า อ่าเราเตอร์ WIFI สี่ จี ตัวนี้เนาะอ่าครับผมก็จะมาทดสอบให้ดูก็จะเล่นให้ดูด้วยนะครับ โอเค อ่ะจะใกล้ได้เล่นแล้วโอเคครับ อ่า เกมนี้ผมก็ชอบมากนะ <laughs> มันน่ารักดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูนะครับว่า ไอ สัญญาณในเน็ตก็เป็นยังไง เหมาะกับการเล่นเกมไหมผมก็ว่าก็เหมาะกับการเล่นเกมอยู่นะ อ่านะครับ ก็หลังจากที่ผมเล่นนะครับเกมนี้เป็นเป็นการเล่นให้ดูทดสอบนะครับก็พี่น้องนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคเราได้เล่นแล้วนะครับอ่าเราทดสอบกันนะโอ้โห ด่านใหม่นะเนี่ย โอ้โหนี่ด่านใหม่ด่านใหม่เจ้าจำจำแมวไปเลยครับ โอเค อ่าเดี๋ยวพาปิกาจูไปเก็บโปเกมอนหน่อยนะ อาจจะทดสอบนี่นะโอ้สัญญาณอินเทอร์เน็ตดีมากเลยครับ อ่าจะเห็นตรงนี้ครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันจะอยู่แถวๆเนี้ย ก็ไม่สะดุดเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ มาละ มันมาให้เรา จัดกันนะนะ เอาเลยครับ เอาตัวปิกาจูนะครับ โอ้โห ดีนี่ เอาไป ตายไหม ตายไหม ตาย ตายไหม นี่ จะไปกินซะ อืม ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้ว โอ้โห นี่นะครับ <laughs> นี่ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วย เออ ผมเล่นให้ดู โอ้ สัญญาณก็ดีนะ ไม่กระตุกเลยนะ <laughs> ไม่สะดุดเลยนะ ปัญหาของเกมออนไลน์นะครับ ก็คือถ้าเน็ตไม่ดีนี่เราจะแพ้ไวนะ เออ เน็ตไม่เสถียรนี่แย่เลยนะครับ ฉะนั้น ก็คิดถูกแล้วล่ะที่ อ่า อะไรนะ คิดถูกแล้ว คิดถูกแล้วที่ ใช้อินเทอร์เน็ตแบบนี้นะครับ อืม อืม โอเคนะครับ อ่ะ มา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  อืม ก็เต็มที่นะครับ เต็มที่ โอเค จัดเลย มาช่วยกันหน่อย โอ้โห อัดอยู่คนเดียวอะ จะตายแล้วเนี่ย <laughs> อ่า โอเคครับ โอ้ เนี่ยได้ อ่า ไปไปไป นะครับ นี่ โอเค เรียบร้อยครับ อ่า โอเค ได้สี่สิบแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับ เจอหน่อย เจอหน่อย เดี้ยงแล้วนะ <laughs> ครับ เอาอีกอย่างเดียวก็เอานะครับ <laughs> โอเคนะครับ